Xperia M4 Aqua สมาร์ทโฟนระดับกลางกันน้ำได้ พร้อมสเปคที่ไม่ธรรมดา ที่มีหน้าตาเหมือนกันเปี๊ยบกับ Xperia Z3 แต่จุดแตกต่างพิเศษตรงที่เจ้า Xperia M4 Aqua ส่วนของ Micro USB ไม่มีจุกปิดช่อง แต่สามารถกันน้ำได้เลย เช่นเดียวกับช่องแจ็ค 3.5 นั่นเองครับ โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับสเปคที่ไม่ธรรมดา CPU 64 บิต Qualcomm Snapdragon 615 Octa Core Processor RAM 2 GB กล้องหลังขนาด 13 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าขนาด 5 ล้านพิกเซล กันน้ำมาตรฐาน IP65 และ IP68 สามารถลงน้ำเมตรครึ่งได้นานถึง 30 นาที หน่วยความจำภายในตัวเครื่องที่กำลังรีวิวอยู่นี้คือ 8 กิก แต่เมื่อผมได้ใช้งานเข้าจริงๆ ในตอนแรกที่เปิดเครื่องนั้นจะมีเนื้อที่อยู่ประมาณ 2.8 กิก แต่เมื่อผมเองลองโหลดเกม FIFA เกมเดียว และปล่อยให้เครื่องอัปเดตแอปที่มีอยู่อัตโนมัติ แล้วกลับมาดูอีกครั้ง กลับพบว่ามีเนื้อที่เหลือน้อยกว่า 1.5 กิกซะแล้ว และถึงแม้ว่า Android 5.0 บอกว่าคุณสามารถย้ายแอปไปไว้ที่ SD card ได้ แต่ไม่ทุกแอป และเมื่อได้ทำการลองย้าย FIFA ดูแล้ว กลับพบว่าเนื้อที่ยังคงเท่าเดิม ไม่ได้เพิ่มแต่อย่างใดครับ ราวกับว่ามันไม่ได้ย้าย Data ของเกมไปด้วยเลย และเมื่อลองลบออกดู เนื้อที่ก็กลับมาราว 2 กิกกว่า งานนี้คงต้องเพิ่ม memory หลาย ๆ กิกเพื่อเก็บข้อมูลของคุณแทนการไว้ที่ตัวเครื่องแล้วล่ะครับ ซึ่งก็หวังว่าในอนาคตนั้นก็น่าจะมีการแก้ไขในตรงจุดนี้กันเนาะ น้อยแบบนี้ไม่น่าจะพอใช้แน่อ่ะ มาเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยมา หน้าจอรุ่นนี้มีขนาดอยู่ที่ 5 นิ้ว ความละเอียด 720p แบบ IPS ซึ่งไม่ว่าคุณจะเอียงซ้ายหรือเอียงขวา ภาพนั้นก็ยังคงความสดอยู่ แต่ถึงหน้าจอจะเป็นเพียง 720p ก็ขอบอกเลยว่าดูเผินๆแล้วชัดพอๆกับ 1080p เลยล่ะครับ จริงๆ แล้วตาของเราแทบจะแยกไม่ออกด้วยซ้ำ ถ้าไม่ถึงกับต้องจ้องกันจนขนคิ้วแทบจะติดจอกันเลยล่ะ เอ้า เกือบลืม ทีนี้มาดูรอบๆตัวเครื่องกันบ้าง ด้านหน้าที่คุณเห็นอยู่ 2 ช่องนี้อย่าเข้าใจผิดนะว่ามันเป็นลำโพง 2 ตัวนะครับ ด้านบนนั้นเป็นลำโพงสนทนา ส่วนด้านล่างนั้นเป็นช่องไมโครโฟนตัวที่ 2 ครับ และลำโพงตัวจริงนั้นอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมเองก็ขอพูดเลยว่าเสียงมันแห้งๆแหลมๆ แล้วก็เบาไปด้วยละ ทีนี้มาดูด้านข้างเครื่องกันบ้างครับ เห็นได้ว่าบางมากเพียง 7.3 มิลลิเมตรเท่านั้น อ่ะ ไปต่อ แน่นอนครับ มีปุ่มชัตเตอร์ ปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มปลดล็อก และช่องใส่ซิม แต่ในเครื่องนี้ซิมที่ใช้นั้นจะเป็นนาโนซิมครับ ซึ่งการใส่ไม่ต้องดึงถ่านออกมาครับ เพราะมันไม่มี ก็เพียงแค่ดันเข้าไปเท่านั้น และในรุ่นนี้รองรับ 4G LTE ด้วยนะครับ และในอีกด้านหนึ่งไม่มีแถบชาร์จแมกเนติก และมีเพียงเลย ช่องใส่เมม และช่องไมโคร USB ครับ ส่วนด้านบนนั้นก็ช่องเสียบแจ็ค 3.5 และรูไมโครโฟนครับ ส่วนด้านหลังกล้อง 13 ล้านพิกเซล และแฟลชแยงตาแบบ LED ครับ วัสดุด้านข้างเนี่ยเป็นอลูมิเนียมแบบเรียบๆครับไม่สาก มีขอบที่โค้งไม่เหลี่ยมเหมือนรุ่นที่ผ่านมาครับ ซึ่งทำให้มันค่อนข้างจับถนัดขึ้นมามากขึ้นเลย และเมื่อถือขึ้นมาก็รับรู้ได้เลยว่าเบามากๆเมื่อไปเทียบกับ Z2 หนักเกิน ทีนี้วัสดุด้านหลังเนี่ยเป็นแผ่นโพลีคาร์บอเนตแบบใส ไม่ใช่กระจกแบบด้านหน้า ฉะนั้นผมขอเน้นย้ำนิดหนึ่งว่าคุณควรจะติดฟิล์มซะก่อนเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ M4 Aqua ตัวนี้คุณสามารถที่จะตั้งค่า white balance ได้ด้วยนะครับ ถ้าคุณที่ไม่ชอบจอที่ออกสีเหลืองเกินไป ก็เลื่อนให้ออกไปทางสีฟ้าสักเล็กน้อยครับ หรือปรับตามโทนที่คุณต้องการครับ เห็นแบบนี้พี่แกมีโหมดสวมถุงมือมาด้วยนะครับ อย่างเช่นตอนคุณขับมอเตอร์ไซค์ก็จอดรถรับสายได้สบาย โดยไม่ต้องเสียเวลาถอดถุงมือให้ยุ่งยากครับ ทีนี้ในเรื่องแบตเตอรี่ รุ่นนี้มีมาให้ 2,400 มิลลิแอมป์ครับ ที่ใช้ได้เกินวันแน่นอน และถ้ายิ่งเปิดโหมดประหยัดพลังงานแล้วด้วยแล้วก็จะช่วยยืดระยะเวลาออกไปได้อีก โดยเครื่องบอกว่า standby ได้ถึง 13 วันเลยทีเดียวครับ ทีนี้มาทดสอบ benchmark กันบ้าง ผมได้ทำการสลับให้ test ในแบบ 64 บิตแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูผลกันครับ กดเริ่ม ผลคะแนนออกมาก็ราวๆบวกลบตามนี้ครับ แต่เนื่องจากว่าอาจจะเปิดแอปขึ้นมาเยอะเป็นสักหน่อยครับ ถ้าปิดแอปพลิเคชันที่เปิดไว้ก่อน test และลอง test อีกครั้ง ก็อาจจะได้คะแนนมากกว่านั้นก็ได้ครับ ทีนี้ลองมาทดสอบเกมกันบ้าง เท่าที่ได้ลองดูก็อาจจะมีช่วง frame rate ตกไปบ้างนิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่ทำให้ขาดความต่อเนื่องในการเล่นเกม ก็ถือว่าโอเคเลยล่ะ แต่ในขณะเล่นเกม คุณอาจจะหงุดหงิดเล็กน้อย ก็เพราะว่านิ้วมือของคุณเนี่ยมันอาจจะไปบังช่องลำโพงตรงขอบเครื่องนั่นเองครับ คำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือเลื่อนลงมาจับกลางๆหน่อยครับ พอช่วยได้ ทีนี้ลองมาเข้าเน็ตดูบ้าง เมื่อได้ลองเปิด Wi-Fi เครื่องก็สามารถจับสัญญาณได้อย่างรวดเร็วครับ เดี๋ยวขอลองลบออกแล้วลองเปิดปิดใหม่ดูอีกครั้ง การเข้าหน้าเว็บต่างๆ ก็ลื่นไหลครับ ซูมเข้าออกลื่นติดนิ้วกันเลยครับ การแสดงเนื้อหาตัวอักษรต่างๆ ก็ชัดอ่านง่ายเช่นเคยครับ แต่ถ้าหากไปเจอหน้าเว็บที่มีข้อมูลเยอะ หรือภาพแบบแฟลชอยู่ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการหน่วงอย่างที่จะได้เห็นเนี่ยแหละครับ แต่โดยรวมแล้วการเข้าเว็บอื่นก็ลื่นไหลเหมือนกับรุ่นท็อปเลยแหละครับ ส่วนในโหมดกล้องก็จะมีลูกเล่นสำหรับการถ่ายอยู่หลายโหมดเหมือนที่ผ่านมาครับ จะถ่ายภาพ auto หรือปรับภาพ manual ก็ทำได้ สลับไปยังโหมดวิดีโอก็เพียงแค่แตะสัญลักษณ์เล็กๆตรงนี้ และในส่วนการตั้งค่าก็อยู่ทางซ้ายมือ ปรับวัดแสง ISO ตัวลดภาพสั่นได้ โดยการถ่ายรูปสูงสุดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลครับ ในอัตราส่วน 4:3 แต่ถ้าอยากจะถ่ายที่ 16:9 ก็ถ่ายได้สูงสุดที่ 9 ล้านพิกเซลครับ และเรายังสามารถตั้งค่าได้ว่าเมื่อถ่ายภาพแล้วเราจะไปเก็บภาพไว้ที่ไหน ส่วนตัวก็คงแนะนำให้ไว้บนการ์ด เพราะหากไว้ที่ตู้เครื่องก็อย่างที่รู้กันครับ เดี๋ยวจะเต็มเอาง่ายๆ ส่วนในโหมด auto เลือกการตั้งค่าอัตราส่วน หรือจับเวลาการถ่ายภาพตามที่คุณต้องการได้เลยครับ แล้วก็ไปถ่ายได้เลยในแบบ auto ขอแนะนำสักเล็กน้อยสำหรับการถ่ายภาพที่อยู่ใต้น้ำ คุณจะสังเกตเห็นว่าเมื่อโดนน้ำในบางครั้ง หน้าจออาจจะเข้าๆออกๆเองมั่วไปหมด และแน่นอนว่าทัชสกรีนใต้น้ำไม่ได้ ผมแนะนำให้คุณใช้ Touch Block เมื่อมีอะไรมาโดนหน้าจอก็จะไม่สามารถทำให้ออกโหมดกล้องเองได้จนกว่าคุณจะเป็นคนลากเพื่อปลดล็อกเองครับ และเมื่อลองลงน้ำเรียบร้อยแล้วก็ใช้ปุ่มชัตเตอร์ด้วยการถ่ายภาพแทน ในแต่ละ action เป็นอันเสร็จสิ้น เมื่อต้องการจะปลดล็อกก็เลื่อนแถบใสก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ และอย่าลืมตรวจสอบเช็คเครื่องให้เรียบร้อยหลังโดนน้ำมาด้วยนะครับ อ้อเกือบลืมไป กล้องหน้าของเจ้า M4 Aqua มีความละเอียดถึง 5 ล้านพิกเซล งานนี้ต้องให้น้องสาวมาเป็นตัวอย่างภาพถ่ายให้ดูซะหน่อย ส่วนตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่ากล้องหน้าของรุ่นนี้เก็บรายละเอียดได้โอเคดีครับ แล้วก็มีเลนส์ที่เก็บภาพกว้างได้อีกด้วยทำให้บริเวณของมุมภาพอาจจะยืดนิดๆหน่อยๆ ใครที่อวบอยู่แล้วงานนี้ต้องหลบมุมเฟรมดีๆล่ะ ทีนี้ไปดูวิดีโอที่ถ่ายด้วยกล้องหน้ากันบ้างดีกว่า
สวัสดีฮะวันนี้เราจะมาเล่นมุกให้ฟังนะ จังหวัดอะไรนะกลัวฮะ จังหวัดอะไร จังหวัดอะไร จังหวัดแพร่เอ้ยมันมีแต่แพร่เล่นกับตลกกันใหญ่นะ
เขาไปไม่ใช่พวกเราไปหมุนหมุนหมุน
รวมๆแล้วถึงสเปคของมันจะไม่สูงมากนัก แต่มันก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อย หลักๆก็ที่ได้กล่าวไป CPU ก็โอเค กล้องหน้ามุมกว้าง 5 ล้าน กล้องหลัง 13 ล้าน แบตใช้ได้ยาวนาน และที่สำคัญมันกันน้ำ แถมช่อง Micro USB เป็นรุ่นแรกๆที่กันน้ำได้ซะด้วย ใครที่กำลังสนใจสมาร์ทโฟนระดับกลางอยู่แล้วก็แนะนำเลยครับ ยกให้พี่แกเป็นตัวท็อปในกลุ่มระดับกลางของ Sony เลยครับ ลองไปเล่นตัวจริงดูนะครับ กับ Xperia M4 Aqua ครับ ซื้อไม่ซื้อ ซื้อไม่ซื้อ